สวัสดีครับพบกับช่องกบอ้วนกินง่ายชาแนลนะครับวันนี้มากินแกงบอนนำกันนะครับนะครับ กบอ้วนก็เฮ็ด สองคลิปสามคลิปแล้วครับมันเป็นของมักของกบอ้วนนะครับนะครับฮ้อนๆเลยครับ ปกติกินอยู่หม้องเฮ็ดงานนะครับ นะครับ เป็นบอนนะครับบอนหวานนะครับ นะครับแกงฮ้อนๆเลยนะครับ ครับของเหนียวฮ้อนๆฮ้อนด้วยกันนะครับนะครับ ไข่ไม่ห้อยเลยนะครับ นะครับ มานะครับเราก็วันนี้ชิมกันนะครับ แกงบอนหวานนะครับของกบอ้วนมักนะครับนะครับกับแกงยีหลอกนะครับแกงยีหลอกกบอ้วนกับมักนะครับ คือของมักของกบอ้วนนะครับ กินยาคาบกับบ่เบื่อนะครับ แกงลาล่านะครับคือแกงแบบบ่ใส่หยังนะครับใส่ปลาแดกใส่ปลาร้าธรรมดานะครับ แกงง่ายๆครับบ่ต้องมีหยังมากมายนะครับนะครับตำพริกตำกระเทียมตำตะไคร้ใส่ซีนะครับนะครับมันเน้นปลาแดกนะครับปลาแดกแซ่บปลาร้านัวนะครับ นะครับปลาแดกกับปลาร้าต่างกันอยู่นะครับปลาแดกแซ่บกับปลาร้านัวนะครับ <laughs> มาเลยครับมากินกับกบอ้วนครับ สุดยอดแล้วครับบ่ได้ใส่หยังนะครับหลายนะครับ แต่ของมักกบอ้วนเลยนะครับนะครับ กินอะไรกับบ่เบื่อนะครับ เอาขอคำยังไงเลยนะครับ นะครับบอลนะครับบอลหวานนะครับอันนี้มันมีใยมันอยู่นะครับเนี่ยใยบอลนะครับ นะครับ คำยังไงเลยนะครับ ก็ต้องกินคำหน่อยนะครับนะครับ คำเด็ดเอาเลยนะครับ ทำยังไงเลยนะครับ ทำน้ำมันห่อนนะครับ โอ้ย สุดยอดเลยครับ รสจัดเลยครับ ใส่สมมะขามนะครับ นะครับ ทำยังไงเลยนะครับ คำของยังไงนะครับ คือเป็นของมากกบวนนะครับกบวนกินกับเบื่อนะครับแกงบอลนะครับ บอลกับนางหวานนะครับกับเอี้ยงกับอีหลอกครับ ว้าย ขึ้นหมกกอกเลยครับ เมนูง่ายๆนะครับ ครับ ทำเยอะนะครับ สดแห้งบ่ได้นะครับ สุดยอดเลยครับ ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ